สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็จะเป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดี ครับผม แนวทางของเมื่อวานเจ็ดหน่อยนะครับผมที่เห็นอยู่นี่ ในเจ็ดหน่อยนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสามัคคีครับผม เมื่อวานผมวางรูดไว้ ศูนย์ หนึ่ง สอง มาเช็คตัวรูดกันก่อนครับ เมื่อวานผลที่ออก ศูนย์นะครับมาที่ สี่สิบ พิเศษ ล่าง เจ็ดสิบ วี ไอ พี บน ศูนย์มาสองครั้งครับ หนึ่งครับ หนึ่งมาที่ หนึ่ง สอง พิเศษบน หนึ่ง หก สามัคคีล่าง หนึ่งมาสองครั้งครับ สองครับ สองมาที่ หนึ่ง สอง พิเศษบน สอง เจ็ด พัฒนา บนนะครับมาสองครั้ง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก นะครับผม นี่คือสายรูดของเจ็ดหน่อยนะครับผม ก็สถิติก็นะครับผม เป็นสถิติที่ดีเยี่ยมนะครับผมไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังเลยในแต่ละวันนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันแล้วนะครับสามตัวรูดนี้นะครับ ที่นะครับไม่ปรากฏว่านะครับหลุดพร้อมกันสามตัวแม้แต่วันเดียวนะครับผมนี่คือสถิติของเขาที่ ผมทำ YouTube ลงให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ทีนี้ในเมื่อ สามตัวรูดนี้เข้าไปหกครั้งแล้วคู่เจาะเป็นอย่างไรบ้างครับ ในสิบสองคู่เจาะนี้อดีตของเขาคือสิบห้าคู่เจาะ เอฟ ซี พี่น้องขอให้ผมลดลงมาเหลือสิบสองคู่เจาะได้ไหม ผมก็ลดลงให้ก็นานแล้วครับผมนะครับห้าเดือนหกเดือนแล้วเนาะ สถิติของเขาก็นะครับผม อีกแค่นะครับผมอีกแค่ห้าวันจะครบปีนะครับผมตอนนี้นะครับหลุดไปแค่ สามวันนะครับในสามร้อยหกสิบวันนี้นะ เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อวานเข้าไปที่ หกหนึ่งหนึ่งหก สามัคคีล่าง เข้าไปที่ หนึ่งสองสองหนึ่ง พิเศษบนนะครับคู่เจาะคู่เน้นนะครับ สรุปแล้วนะครับเจ็ดหน่อยเข้าไปหก ตัวลูดหกครั้ง เข้าคู่เจาะสองครั้งครับผมก็ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผมสำหรับ นะครับเจ็ดหน่อย ก็สถิติยังพอใช้ได้ครับผม ทีนี้เรามาดูส่วนของสามหน่อยครับ สามหน่อยนี้ระบุเจาะจงไปที่ พิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานผมวางรูดไว้ สี่ ห้า เจ็ดนะครับผมมาดูครับ สี่เข้าไปที่ สี่สิบ พิเศษล่าง สี่เก้า วี พี ล่างครับสี่มาสองครั้ง ห้าครับ ห้าไม่มาในสามหน่อยนะครับ แต่มาหน่อยอื่นนะครับไม่ไม่ไม่เช็คนะครับ เจ็ดครับ เจ็ดมาที่ ปกติเจ็ดเก้าล่าง มาที่เจ็ดสิบ วี พี บนนะครับมาสองครั้งนะครับ สายลูดก็สองบวกสองเป็นสี่ นะครับสายลูดมาสี่ครั้งในสามหน่อย นะครับผม ก็ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับผม สำหรับสายลูดนี้ก็วางไว้นะครับผม หกสิบห้าวันหกสิบสี่วันนะครับผมหลุดหนึ่งวันนะครับผม นะครับผม ก็แสดงว่าเข้าไปแล้วหกสิบสามวันต่อเนื่องนะครับสายลูด ทีนี้เรามาดูส่วนของคู่เจาะสิบคู่นี้เป็นอย่างไรครับ สิบคู่นี้นะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ไม่มานะครับไม่มานะครับ ก็ขออภัยนะครับ สถิติก็นะครับ คู่เจาะก็หลุดไปเก้าวันแล้วนะครับผมนะครับเก้าวันแล้วนะครับ เพราะนั้นก็พี่น้องก็ดูตัวรูด ตัวดูตัวรูดเข้าไว้นะครับ คู่เจาะนี้ก็ต้องหานะครับผม หาสูตรนะครับ ปรับสูตรเข้ามาแทรกนะครับผม หลังจากนะครับ หลุดไปสามวันติดนะครับตัวหลุดตัวรูดเอ่อตัวเจาะนะครับหลุดไปสามวันติดนะครับอ่าสองวันนะครับสองวันนะครับ สองวันนะไม่ใช่สามวันนะ สองวันติด ซึ่งผมเองก็นะครับผม นะครับผมพยายามที่จะปรับจูนให้พี่น้องนะครับผม เอาละครับผม ก็ มาดูแนวทางของวันที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกแล้วนะครับวันนี้ แนวทางของลาวพัฒนาก็ลงให้ไปตั้งแต่ นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับพี่น้องเข้าไปดูได้นะตั้งแต่เมื่อวาน นะครับตอนเช้าเมื่อวานนะ ส่วนไทยนั้นนะครับผมผมลงให้ในไลฟ์ไปตั้งแต่วันแรกที่ วัน วันที่สิบเจ็ดแล้วนะแต่ว่าใน YouTube นั้นยังไม่ลงนะครับผมจะลงวันสุดท้ายก็คือ วันที่นะครับผมวันที่ สองมกราเนาะ วันนี้เจ็ดหน่วยวางรูดไว้ครับผม วางรูดไว้ที่สาม นะครับวางรูดไว้ที่สาม สี่ เจ็ด ก็เดินทางมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง วันแล้วนะครับผมพี่น้องวันนี้นะ สำหรับเจ็ดหน่วยนี้นะครับ อยากให้พี่น้องมองไปที่สายรูดก่อนตัวรูดก่อนนะครับผมแล้วค่อยมองไปที่ตัวเจาะนะ นะครับเพราะว่าสายรูดนี้ระยะการเดินของเขาเดินดีมากนะ ถ้าพี่น้องนะครับผม พิจารณาที่สายรูดก็นะครับผม นะครับ รูดคือรอดนะครับผมนะครับ ก็พยายามเอาไปวิเคราะห์เอานะครับ ซึ่งผมเองนั้นไม่รู้ว่าตัวใดจะมานะ สูตรที่ผมทำให้ก็ถือว่าเป็นสูตรระยะยาว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่นะครับแต่โชคแต่ดวงนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ของพี่น้อง นั่นคือเรียกว่าวิจารณญาณนะครับผม วันนี้ก็มี สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดครับผม มาดูตัวเน้นครับ เน้นไปที่นะครับผม สามเจ็ด สามหก สามห้า นะครับเน้นแค่นี้ มาดูสามหน่อยครับ สามหน่อยวางรูดไว้ศูนย์ สาม ห้า สามหน่อยก็นะครับผม มองไปที่สายรูดเขาไว้นะครับผม เพราะว่ารูดนี้นะครับผม หลุดแค่ครั้งเดียวนะครับตั้งแต่วางมาให้นะ สายเจาะนั้นหลุดไปแล้วแปดวันนะครับจากหกสิบห้าวันนี้ อยากให้มองไปที่นะครับผมความจริงนะพี่น้อง ตรงนี้เจาะหลุดไปสามวันนะครับ มาดูคู่เจาะของสามหน่อยนะครับ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งสามครับ สามหก สามเจ็ด สามแปด นะครับ หนึ่งห้า สองห้าครับผม นะครับ เดี๋ยวผมทำตัวนี้ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เนาะ วินพีวีนะครับผมสองหน่อยนี้นะครับ วินไปที่นะครับผม สามเจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งสองนะครับ นะครับ นะครับ เด่นนะครับ เด่นไปที่ สามกับศูนย์ ส่วนปกครับ วินปกไปที่นะครับผม สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดนะครับ เด่นไปที่นะครับ สองกับสาม ก็นะครับ พิ วี นะครับเด่นไปที่ศูนย์ ส่วนปกเด่นไปที่สามนะครับ ตรงนี้คือสถิตินะครับลูดหลุดนะครับผมหนึ่งวันนะครับ นะครับ ของสามหน่อยนะครับ เจาะหลุดนะครับแปดวันแล้วนะครับผม ตรงนี้คือเสริมพิเศษให้พิจารณานะพี่น้อง วินพิกับ วี นะครับผม วินกันแล้วจะได้ทั้งหมดสิบห้าคู่เจาะนะสิบห้าคู่เจาะก็เอาตัว ตัวเด่นรูดนี้ไปตัดดูนะครับผมไปตัดดูก็จะรู้ว่าเด่นตัวไหนอย่างไรอันนี้คือสูตรที่ผมนะครับผมเอามาแบ่งปันนะพี่น้อง ก็ขอให้เป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องทุกครั้งนะครับผม ที่นำไปใช้งานนะครับผม ก็นะครับผมถ้าชอบถ้าใช่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก่ ช่องเลขนาคราชนะครับผมพร้อมทั้งกดติดตามครับผม เลขนาคราชนะครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ